One let's go
เฮ้ยต้องไปโรงพยาบาลวิ่งขึ้นโรงพยาบาลเลย
ไอ้สัส เข้าไปลานโล่งไม่ได้เข้าไปลานโล่งแม่งตายแน่นอน
ขึ้นโรงพยาบาลขึ้นโรงพยาบาล
เอาวูบวูบเงี้ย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 
โรงพยาบาล
จุดเกิดเดิมเดิมฮะ
หา
mark หน่อย mark หน่อย mark หน่อย
นี่ปืน ตึกนี้มีนะ
อยู่ในตึกอยู่ในตึก เห็นละ
หาข้างในแป๊บ เอาหรือเปล่า กูเจอโป๊ยไก่ว่ะบอล
สามง่ามเหรอ
ตอนนอนฝั่งนี้มี
โอเค ตรงนี้ก็มีโกดัง กูต้องลงละไอสัตว์ทุกด้านเลยไอ้เหี้ย ไอสัตว์ใครไปแล้วเนี่ย
มันได้ปะ
ดึงได้ดึงได้ดึงได้เดี๋ยวดึงให้เดี๋ยวดึงให้
ได้ปะ
มันดึงไม่ทะลุว่ะดึงได้ป่ะดึงเพื่อนได้ป่ะ โอเคนอนดึงไปนะ ไอ้เหี้ยยาไม่มีว่ะ ตาย B12 ไอ้เหี้ยผมเล่นไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยมันไม่มียาว่ะต้องถอยมาก่อนโดนเข้าตัวนะเดียวก็ตายแล้ว
มานี่มานี่มาฟาร์มฝั่ง
ฝั่งนี้มีนะ
มาฟาร์มฝั่งนี้บอล
หน้าเราหน้าเราหน้าเรา
มีบอล
ฮะไปไปถอยเพื่อนเพื่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน เล่นก่อกลุ่มกันนะ ไอในโกดังนั้นมีนะทู
เห็นแล้วเนี่ย
ไอแทงไม่ได้นะเว้ยด้านล่างก็มีด้านล่างก็มี รถ
แตก
พยาบาลพยาบาล
ตรงนี้อีกตัวนึง
ตาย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 
อีกตัวนึงแตก
หมดเปล่า
ไม่รู้ว่ะเยอะไปหมดอ่ะ หายาเลย
เดี๋ยวหายาก่อนไอ้เหี้ยเอ้ยเด็ก โอ้โห
โอ้ยไก่
ไอ้เหี้ยรู้จักดิ <laughs> สู้ไอสัตว์ปืนยิงช้างเปล่า ตรงไหน
สะพานนี้บอกว่าเสีย
โอ้โหไอสัตว์เอ้ยโดนอีกตัวนึงตัวรถอะตายแล้วเหลืออีกสองตัวว่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ที่เพื่อนมาร์คทูบนถนนโล่งๆเลยยิงได้ อยู่มันอยู่หลังเรา มันเข้าหลังเราเว้ยไอ้เหี้ยยิงตายไปตัวเมื่อกี้
ยิงแต่วะ
ผมยิงตายไปตัวนึงกลางถนนอะแล้วโดนตัวหลังมันยิงเว้ย
เดี๋ยวลาก
โอ้โหผีอะเดี๋ยวเคลียร์ผีก่อน
โอ้ นี่เอาอันนี้ไปตี จะวิ่งลากทำไมอ่ะ บอลใช่ไหม
ขึ้น
เฮ้ยไอ้เพื่อนไอ้โล้นไอ้นั่นน่ะ ข้ามมานี่เร็วเดี๋ยว
เดี๋ยว
เกิดบ้านเกิดของ
เก็บ L
เกิด
โอเค
ให้
ได้
มานี่วิ่งมานี่ ไปขึ้นข้างบนกลับ แล้วก็กลับ ไอ้โล้นมัน
ไป ไอสัตว์ เยอะไปโอ้โห
โอ้เองไปวิ่งตัดอย่างนั้น
ไอ B12 เนี่ยไอตี้นี้แม่งทูเราเอาได้เว้ยเชื่อผม
เดี๋ยวทูขึ้นนี่
ไป
คนนึงไปรอซ้อนหลังรอชุบแบบไปยิงไกลๆ
โอเค ไอตี้เนี่ยเราสู้ได้เว้ยถูเชื่อผม ไปยืนติดกับทูเลย
ไปไหนแล้ววะ
ไอพวกนี้มันแคมป์ตึกเว้ยทู
หาจุดชุบไม่ได้วะถ้าชุบได้ก็ปล่อยอ่ะ
โอ้โหมันเฮียโล่งไปว่ะ เสียดายว่ะมันโล่งไปนิดนึงอ่ะ
บอกเพื่อนเลยก็ได้โล้นถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราจะต้องไปไหนอ่ะวิ่งตามเพื่อนไปก่อน
มันโล่งไปหน่อยว่ะเพื่อน
เอาว่ามีมีดทุกคนไหม
มี
มาดิ
ขึ้นนะมันขึ้นตึกไปตัวหนึ่ง
เออไปเหลาเลย อัดตัวก็ได้บอลสไนมึงแรงอ่ะ
มาเดี๋ยวอัดตัวให้แล้วก็เฉือนเลยนะ ด้านบนหมดเลยด้านบนหมดเลย
นี่ไง มีดเก็บมีดเก็บมีด บอลเก็บมีด เร็ว ต่อเลยต่อเลย
มา นี่เหรอ
ไหนอ่ะ
ไอแต่เมื่อกี้เห็นมัน3ตัวนะเว้ย
หลอนไหมเนี่ยมียาอีกปะ
จริงๆมีเอานี่
ยาเขียวปะ
เอาไป
ไหน
ไหนกูทิ้งไปไหนแล้วเมื่อกี้ ทะลุเหรอ
ไม่โดน
ตาย ไอ้ตรงนั้นป่ะ
มีมีดมีอะไรกันทุกคนแล้วนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยทีนี้กูติดยาเขียวอีกทูไอ้สัตว์เลือดไหล เลือดไหล
เฮ้ย หมอกมาละ
ใค รมียาเขียวบ้างใครมียาเด้งเลือดปะยาห้ามเลือดอ่ะ กูอยู่ล่าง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 
เอา
ไป
ภาระหายเลยมึงนี่กลับได้กลับทางนี้จะปลอดภัยกว่ามั้งหน้ามีแล้ว
โอ้
ออกไปยัง IB 12 IB 14ยังอยู่
แสดงว่าตี้มัน มารอดึงแน่เลยพวกเฮียนี่
มันเกินเวลายังวะ
ยังเว้ย ถอยมาก่อนเปล่า
คน นี่ปีนเนี่ยได้มันจะขึ้นนี่ก็ได้ขึ้นด้านหลังเนี่ย
ปีนไงวะกูปีนไม่เป็นวะตรงนี้
กดศูนย์ไม่ดิ
น่าจะตัวที่ยิง
ก่อนเนี่ยลอง
มา
กระโดดขึ้นรั้วเนี่ย
อ๋อตรงนี้ก็ได้นี่หว่า
เหยียบเนี่ยไอ้บอลมึงโดดเหี้ยอะไรของมึงโดดเสา
อ๋อกูจะโดดหาที่โดดใหม่ไงอ๋อกูติดลูก เฮ้ยไอ้เหี้ยกูไม่ค่อยได้เล่นถูไอ้สัตว์กู
โดดซ้าย
โดดซ้ายหน่อย
มาก่อนดีก่อให้มันระดับหนึ่งก่อน
อ๋อโอเค
ซ้ายก้อนหนึ่ง เดี๋ยว
ไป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  ไปไป
ลงมาไหม
ไปไปดีกว่า โอเคโอเค
มา แตกหนึ่ง โดนตีนโดนตีน ไปสับไหม ไปโดดลงอุโมงค์แล้วขึ้นตรงกลางได้
เอาไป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  หนีเหรอ ไป
แตก
ฮือ
เหี้ยรถพระป่าคว่ำ
ไอ้เหี้ยของอย่างเยอะ
ซ้ายซ้าย ไกลๆเนาะ
ระวังระวัง
เช็ดนี้มาเช็ดนี้นะ
ไอสัตว์อยากได้ยาจัดเลย เหี้ยยาอย่างน้อยเลย
นี่อันนี้ให้ปะยา
ไม่หายาไม่เจอเหมือนกันเนี่ย ศพมันไม่มียาป่ะเมื่อกี้ ไปก่อนป่ะ โอ้โหผีนี่มึง
เอาไง
หามุมเล่นไปก่อนป่ะ
แตกปะตรงเนี้ย
สวย
ใช่ตัวนี้ปะ ไอโลนปะโลนปะพี่ ไปดิไปเอาดิขึ้นไปบอสไปเอามัน
มาตามมาตามมาตามมา
ไปชน มีผีบอล
โอ้โหเหี้ย ผีแม่งเหี้ยเกินไอ้สัส
แตกแตกนักรบแตก ว่าน่าจะได้ยาตรงนี้แหละ
แตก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 
เต็มแล้ว
มิกกี้เมาส์ ไอ้ตัว
ผีกันปะ
ไอ้เหี้ยทำไม ดีเลยดีเลยดีเลย
เนี่ยมาเก็บ
ตีผีก่อนตีผีก่อน
ไกลนั้น โอ้ไกลๆเลยบนพุ่มอ่ะ เฮ้ยโดดเดียวไหม
โดดลงดีกว่าโดดลงดีกว่า มาเร็วมาเร็วโดดลงโดดลงโดดลง
ออกขวา
โดดลงแล้วมาขึ้นสะพานกลางก็ได้มาเร็ว
ไม่มียาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
นี่ไปข้ามนั่นน่ะ
มียาเปล่า
ไอ้บอมมึงจะข้ามตึกนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่ไงจะวิ่งอ้อมมาฝั่งนี้ให้ก่อนไง
คนตาย
ไอ้ที่ยาที่เพื่อนมียาเปล่า โทรเอายาที่เพื่อนก่อนดิพอป่ะ
กูจะขึ้นตึกแล้วเนี่ย
นี่กำลังวิ่งตามไปฝั่งนี้
กูหนีปัญหาแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยกู
เจอแม็กวีก็ถอยมาหน่อย
ได้นะโอ้โหกูว่าละไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนฝั่งสะพานฝั่งนู้นว่ะ
ตายว่ะ
<coughs> เผา400 โลมาจากไหนวะเนี่ย เพื่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนไม่ต้องดึงไม่สนใจดึงเล่นไปก่อนบนหัวบนสะพานฝั่งซ้ายออกหน้าประตูหน้า อยู่บนสะพานเนี่ย วิ่งไปวิ่งไปแตะนี้ได้แตะเขาเนี่ยได้ก่อน เคลียร์ผีด้านหลังก่อน ใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรอเพื่อนมาก่อน สี่ตัวว่ะทู ดูดเผื่ออะดูนะถ้าปืนกลคือของอะไร
เนี่ยยิงไม่โดน
ใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบดูคนจากด้านบนเลยบนสะพานอ่ะมันต้องกระโดดลงมาไป
โอ้ยยิงไม่โดน
เออ
แอบเลยใต้สะพานอ่ะ
แอบไปเลย
ไปยืนเสาก็ได้อย่ายิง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  ให้มันยิงกันเอง
แอบหามุมปิดอ่ะ นั่งแอบเนี่ยนะ
มาเห็นป่ะ ล่างล่างล่างก็มีล่างก็มี
ที่สาม เออยากจริงไหม